ด้วยนะครับ แล้วก็กรมก็จะสนับสนุนยาสมุนไพร ที่ใช้ในการรักษา ผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ ประมาณ 17 ตำรับนะครับ ให้กับผู้ป่วยทุกท่านให้กับแพทย์แผนไทยของจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นผู้จ่ายยาให้กับ คนป่วยในจังหวัดพัทลุงครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น สิ่งที่ได้นำมาวันนี้ครับ รวมถึงเรามี หน่วยคลินิกกัญชาเคลื่อนที่นะครับ มาให้บริการด้วยนะครับเผื่อใครมีความประสงค์จะต้องการขอความรู้หรือต้องการรับน้ำมันกัญชาสูตรอาจารย์เดชานะครับ ก็ขอรับได้ที่แพทย์แผนไทยเคลื่อนที่นะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวครับอีกนิดนึงครับ มีโครงการแบบนี้ที่จังหวัดอื่นอีกเรื่อยๆไหมครับ
เรา จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่เหล่านี้ไปทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้จังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดแรกของเขต 12 นะครับ เป็นจังหวัดที่ 3 ของประเทศนะครับ เรามีแผนที่จะ ไปให้ครบทุกเขตทุกภาคให้มากที่สุดเท่าที่กำลังของเราจะมีนะครับ แล้วก็ในปีนี้คิดว่าภายในเดือน กุมภาพันธ์นี้ เราจะไปทั้งทั่วประเทศทั้ง 12 เขตนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ